อย่าไปคิดมากหลาย ทำเอาแล้วเราน่ะ
มีเท่าไหร่ให้เมียหมดเยอะ
โอเค
โอ้ย
ๆรวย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 เด้อ
สดชื่น
สดชื่น
เมื่อกี้เราถ่ายอยู่ด้วย นึกว่าไม่ได้ถ่าย ห้ามหมดอีกรอบไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ของน้องสาว
รอบเดียวพอ มาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
<coughs> ท่านทรงเป็นที่ตั้ง
ตั้งเป็นที่ตั้ง
แห่งความเจริญของพวกเรา
แห่งความเจริญของพวกเรา
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
พระธรรม
พระธรรม
ทรงเป็นหนทาง
ทรงเป็นหนทาง
แห่งความเจริญ
แห่งความเจริญ
ของพวกเรา
ของพวกเรา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ทรงเป็นสาวก
ทรงเป็นสาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
และเป็นผู้นำ
และเป็นผู้นำ
หนทางแห่งความเจริญ
หนทางแห่งความเจริญ
สำหรับพวกเรา
สำหรับพวกเรา
สาธุ
ไม่ปากกระแจอะไร
พระอรหันต์ เป็นผู้นำความมั่งคั่งและความเจริญแห่งลูกชายและลูกสาว <laughs> ไหนแม่ยิ้มหน่อยดิแม่ เฮ้ คุณย่าเตือนรู้จักคุณย่าเตือนไหม อันนี้ย่าเตือน
ต่อไปใคร
เดี๋ยวถ่ายให้เขาด้วย ชิป
อันนี้ก็ยังงอได้ก็ยังนั่งได้
เอาพี่แก้วต่อเลย
ถ้าคนผอมมาน้ำหนักน้อย อย่างพ่อเนี่ย ผอมอายุน้อย
พี่จะตอบ
ผมนี่เข้าไป73จะเข้า74อยู่แล้ว ก็พยายามจะลดน้ำหนักแต่ว่ามันลดไม่ลงมันจะเพิ่มด้าเดียว
ยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยจ้าเฮ้ ใสมาก สวยน่ารักคุณพร้อมเพรียว
นี่ต้องปิดจบ
เจริญด้วยร่างกาย นี่อันนี้หลานสาวสุดสวย <laughs> เห็นไหมหัวเราะเลยทีเดียว
นางแบบซุปเปอร์สตาร์เนี่ยนะ
ถอดรองเท้าสิลูก
มาน้องโซน
เร็ว ตักน้ำ เอารถ
แล้วทุก
Yes sir เดี๋ยวก้าวคอมขอเข้ามานะครับ คุณพ่อคุณแม่ <coughs> และก็คุณป้าคุณน้าเนาะ คุณอาด้วย <laughs> ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอกล่าวคำขอขมาลาโทษ <coughs> กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้เท่าทันก็ดี
รู้เท่าทันก็ดี
รู้ไม่เท่าทันก็ดี
รู้ไม่เท่าทันก็ดี
ด้วยทางกาย
ด้วยทางกาย
ด้วยทางวาจา
ด้วยทางวาจา
หรืออาจจะเป็นทางจิตใจ
หรืออาจจะทางจิตใจ
หรือที่เราเรียกว่าอารมณ์
หรือที่เราเรียกอารมณ์
ขอให้
ขอให้
ทุกๆคนทุกๆท่าน
ทุกท่าน
ณ ที่นี้
ณ ที่นี้
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้ลูกๆหลาน
ให้ลูกๆหลาน
ๆและ
และ
ขอพร
ขอพร
เพื่อสักการะ
สักการะ
ในเทศกาลสงกรานต์
ในเทศกาลสงกรานต์
ในวันนี้
ในวันนี้
เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
แก่ลูกๆหลาน
แก่ลูกๆหลาน
ๆและเจริญรุ่งเรือง
และเจริญรุ่งเรือง
มั่งคั่งร่ำรวย
มั่งคั่งร่ำรวย
สืบต่อไป
สืบต่อไป
ณ บัดนี้เทอญ
โหสี และขอปีใหม่ ปีนี้ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะ
ร่ำรวย
มารับพวงมาลัย
ร่ำรวย ทำอะไรมาค้าขึ้นนะ
เหรอเดี๋ยวก่อนมีคำถามก่อน อยากให้อะไรกับหลานคนนี้ อยากเห็นหลานคนนี้เป็นยังไงบ้าง ในการให้พร
ให้เจริญเจริญ
มาให้มาให้มา
เจริญรุ่งเรืองนะ
ให้มาให้มาอ่ะ
ให้ได้
ให้มาให้มาเอากล้องมาถ่ายด้วยกล้องถ่าย
ได้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปได้อะไรก็คิดอะไรก็ให้ได้
พูดต่อพูดต่อ ไม่ต้องสนใจหนู อยากให้อะไรหนูอยากให้อะไรหนูอยากให้หลานมันเป็นยังไง
ให้ร่ำรวยมี
นั่นแหละนั่นแหละ
เยอะเยอะเยอะนะ
เดี๋ยวมาแบ่งให้ถ้าได้เยอะแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ มาคุณพ่อ ขอพรด้วยสวัสดีปีใหม่ครับ ครับขอบคุณมากเลยอันนี้พ่อให้ดีผมดีมากเลยเนี่ย <laughs> มาพ่ออยากให้อะไรหนู
ขอให้ลูกชายพ่อมีความสุขความเจริญปีใหม่นี้ขอให้คิดอะไรก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาและก็มีเงินเป็นสิบสิบล้านร้อยล้านรวยรวยคิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการ
โอ้โห หนูจะใช้หมดไหมเนี่ยพ่อ <laughs> สาธุสาธุสาธุ อืม
นั่นยังไง
อันนี้ไงเดี๋ยวหลบก่อนนะ
ขอให้มีความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูก
แม่อยากให้อะไรผมอยากให้ได้เลยนะแม่เนาะ
ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะ กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มี เป็นเศรษฐีตลอดกาลเลยอ่ะ
เป็นเศรษฐีตลอดปีตลอดชาติโอ้โหสาธุ แม่ดีจัง <laughs> แม่อยากให้อะไรหนูมาอยากให้หนูเป็นยังไงในชีวิตเนาะ
รักษาเทวดาคุ้มครองด้วย
อืม
แข็งแรง
สาธุ
จนร่ำรวยเจริญสุข
อืม สาธุสาธุขอบคุณแม่
คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูก
อยากให้อะไรหลานอยากอะไรให้หลาน
รักษาเทวดาคุ้มครอง
อะ
แข็งแรง
ให้รวยรวยรวยให้หน้าตารอรอ ไป
สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ครั
มาทุกปีทุกปี
บ นี่ต้องมีของเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์สะไพรส์ พ่อชาย พ่อชายค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
เขา
<laughs> ขออนุญาตล้างเท้า
เขา VIP ตลอดเหรอคนนี้ เขา VIP ตลอดเลย
สำหรับพ่อชายนี่ค่ะผ้าขาวม้าวันสงกรานต์เย็นย่ำวันสงกรานต์
ไม่ได้อะไรเนี่ย ฮะ
นี่
ใช่เหรอ
สวัสดีวันสงกรานต์พ่อ
ใส่แล้ววิ่งได้นะโชว์นะ
ขอให้ปีใหม่สงกรานต์นี้นะขอให้ลูกสาวพ่อรวยรวยแล้วก็
วิ่งลงนะ อันนี้ว่าเขามา
มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ครับ
คิดอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุ
มีอะไรให้คุณพ่อ
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้านี่
ขอให้ลูกพ่อคิดอะไรแล้วก็รวยรวยถูกหวยเยอะๆ
ผ้าขาวม้าสงกรานต์ สาธุนี่ อ้าว
ต้องใช้ทุกวันนะผ้าขาวม้านี้พ่อ
นี่ค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะแม่ยาว
โชคดีปีใหม่นะขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปจ้ะ
ค่ะ สาธุแม่ยาวล้างเท้า
ล้างเท้าด้วยแม่เดินทางมาไกลไง
นั่น
เท้าเปื้อนอยู่
นี่ค่ะพวงมาลัยวันสงกรานต์จ้า ตึ๊บ
นี่แม่ได้ผ้าถุงด้วย สีแบบแสบๆสวยมากเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แถวบ้านต้องอิจฉาแน่เลยเนี่ย
สวัสดีวันสงกรานต์คุณแม่สวัสดีปีใหม่
รักษาเทวดาคุ้มครองด้วยเงินไหลมา
สีนี่เตรียม
จ๋า
เทมาทองเลยก็เจริญรุ่งเรืองสุขภาพ
สีส้มสีเขาเรียกสีโอรสใช่ไหม
อย่าจน
ค่ะ
สีโอรส
สีบ้านเย็นสีบ้านเย็น
บ้านเย็นเหรอ
มีบานเย็นเลย
ขอบคุณครับสาธุ
คือลาดเก่งเด้อ
ของคุณแม่ฮะนี่ฮะ
นี่แม่เอาคุณแม่ก็ได้บานเย็นเนาะ
ใช่
คุณแม่ชอบ
อึ๊บของอาเตือนคนสุดท้า
ห้ามใส่ไปเต้นหน้าห้านเด้อ
ย สวัสดีวันสงกรานต์นะเตือน นะอวยพรอวยพรหน่อยรวยๆใช่ไหม รวยๆป่ะเออรวยแล้วรวยแล้ว
เจริญเจริญมั่งคั่งร่ำรวย
มีเท่าไหร่ให้เมียหมด
คิดอะไรก็ประสบความสำเร็จ
รักเมียมากๆให้เมียมาก
ออเดอร์ทั่วประเทศไทยทำได้ทุกชนิด อยากคิดอยากได้อะไรก็ทำเอา อย่าไปคิดมากหลายทำเอาแล้วเราน่ะ
มีเท่าไหร่ให้เมียหมดเยอะๆ
โอเค
โอ้ย
สดชื่น
สดชื่น
เมื่อกี้เราถ่ายอยู่ ถึงเราไม่ได้ถ่าย ห้ามมาอีกรอบไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ของน้องสาวสวัสดีวันสงกรานต์นะพี่ชาย Happy Birthday ย้อนหลังด้วย ว้าว
นี่ไงนี่ไง สุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยนะ ขอให้ผอม
สาธุ
เจริญเจริญ จริงๆมันกลับหน้าได้
ไม่ดูสภาพน้องสิ
โอ้ยสวยมากอ่ะอยู่ในกล้องเนี่ย
คนต่อไปพี่นุช
นี่
ปีใหม่
ให้อะไรแล้ว
บอกแล้วว่าน้องคนนี้ VIP ตลอด คือเขา VIP มากๆเลยนะครับทุกคน และนี่คือ VIP สำหรับทุกๆคนนะครับสำหรับครอบครัวของละมูลเจริญ และลื่นภาคยนต์นะครับ เราก็มารวมตัวกันในวันนี้เพื่อสักการะบูชากับญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพและรักของเรา และนี่คือปีนี้ปีเท่าไหร่นะ
2568
2568 นะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังแล้วก็มีกระตังใช้ตลอดปีตลอดชาติตลอดไปตลอดกาลจ้า
สุขสันต์วันสงกรานต์
เย้ อาสุขสันต์วันสงกรานต์แล้ว